พอได้กว่าจะได้แล้ว
แกล้งยาก่อนบลัด ตายได้ที่นี่
ฉันรอเวลานี้มานานมิกะ เธอมาเพื่อฆ่าฉันใช่ไหม
ในคอมบาครับ
แกไม่มีวันหาทายาทของแก
เจอ ฉันต้องหาให้ได้ ไม่งั้นสงครามจะไม่มีวันจบ
ทางนี้วิ่งเร็ว เธอเป็นใครกันแน่
พบที่จะไม่ให้คุณตายที่นี่
เธอมายุ่งทำไม เรื่องนี้มันอันตราย งั้นก็แปลว่าคุณต้องการคนช่วยมากกว่าเดิม
นานแล้วนะคะ เรียกความสุขนี้ไม่ห่างเลยไม่มีเธอชายที่เธอ
ตั้งเขา
ซ่อนตัวหลังตู้คอนเทนเนอร์
เร็ว ถ้ารอดคืนนี้ ฉันจะอธิบายทุกอย่าง
เสียงระเบิดดังสนั่นพร้อมเสียงเศษยางแตกกระจาย ไล่ให้ทัน อย่าให้เคนหลบไปได้
บอกมาว่าทายาทอยู่ไหน ถ้าฉันรู้ ป่านนี้พวกแกตายกันหมดแล้ว
ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรง แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก
ฉันเริ่มต้องพึ่งเธอบ่อยเกินไปแล้วนะ
เคน ต้องอยู่ในเอเชียคำฉันตามเบาะแสมานานแล้ว
ทำไมเขาสำคัญขนาดนั้น
เขาจะหยุดสงครามมาเฟียทั้งหมด
ใครเจอทายาทก่อน คนนั้นครองเอเชีย ให้ฉันจัดการเคนเถอะ
ค่ะ เขาเป็นอุปสรรคเดียว ถ้าเธอพลาด ไม่มีครั้งที่สอง
ทายาทมีรอยสัก ลูกปลาหัวใจสีแดงกลางหลัง นี่คือสัญลักษณ์สายเลือด
แท้งั้น เราต้องรีบหาก่อนที่มิ กะจะเจอ
ค่าหัวของนายแพงมากนะเคน
มาคนเดียวก็ดี จะได้จัดการง่ายขึ้น หยุด งั้นผู้หญิงนี่ตาย
เคน อย่ามายุ่งฉันรับไหว
ฉันไม่มีวันทิ้งเธอ
นะ
ขอบคุณ
คุณเลือดออกเยอะนะเดโตชิเต้ ภาษาญี่ปุ่นงั้นเหรอ
เออบอกแล้วไงว่าฉันมาจากญี่ปุ่น
ก็ไม่คิดว่าจะได้ยินที่นี่โชกันไนเดชโคจิจะเซ
ก็ไม่เข้าใจแต่ฉันเข้าใจงั้นก็ดี เสร็จแล้ว
เคน ครั้งหน้าฉันจะไม่พลาด
ลองดูอีกครั้งสิ
เราต้องออกจากฮ่องกงเดี๋ยวนี้ จุดหมายต่อไป ญี่ปุ่น
ถ้าสนก่อนที่สนมากเขาต้องจากขานญี่ปุ่น